อัญชันกินทุกวัน นี่ลุงใหญ่เข้าเขตแอเรียที่มี Wi-Fi แล้วนะ Wi-Fi บ้านลุงใหญ่ เป็น Wi-Fi ที่ ต่อขยายมาจากบ้านน้องเฟิร์น แล้วก็เสียตังค์ให้น้องเฟิร์นเดือนละ200เราให้เขาเองเขาไม่เอาหรอกทีแรก อยู่ฟรีไปตั้งนานแล้ว แล้วก็อยู่ๆเราก็ คิด ละอายใจอะ ไปใช้ Wi-Fi ของเขาแต่ว่าไม่ให้ตังค์เขา เขาเสียเดือน600-700เราให้เขา200ก็ถือว่า พอสมควรเล็กน้อย แต่ว่า ไอ้เทสด้าเนี่ยเทสด้า9เนี่ยนะ ของใหญ่เนี่ย มันออกมาแล้วเนี่ยใครผ่านไปผ่านมานี่มันเข้าหมดเลยใช้ได้หมดโดยไม่มีรหัส ไม่มีรหัส ให้ดูว่าถึงบ้านลุงใหญ่จริงๆด้วย เดี๋ยวให้ดูว่าบ้านลุงใหญ่จริงหรือเปล่า บ้านลุงใหญ่ดูง่าย เนี่ยจะมีป้ายชื่อบ้านอยู่ ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ย ป้ายชื่อบ้าน แล้วก็ นี่บ้านลุงใหญ่ ให้ดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันหมดเลยทุกบ้านเลยแต่ว่าไม่ค่อยมีคนอยู่หรอกกลางวัน บ้านลุงใหญ่จะมีมะลิหน้าบ้าน มีเบอร์โทรศัพท์ให้ดูเบอร์โทรศัพท์ด้วย ใจดีมากเลยลุงใหญ่นี่ใจดีจริงๆ โทรมาคุยได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้เอาเป็นไลน์ดีกว่าเพราะว่าโทรศัพท์ ลุงใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาคุย <laughs> เนี่ยเงาะก็กินฟรีเนี่ยเขาไหว้เจ้า ไหว้เจ้าอยู่ เอาสักลูก ไหว้เจ้าดีนะนี่ แกล้งมัน นะกินได้ของไหว้เจ้าเจ้าที่ต่างว่าเจ้ากินไปแล้วกัน นี่คือนิสัยลุงใหญ่ นิสัยลุงใหญ่เป็นแบบนี้ คิดดูเองแล้วกัน อย่าให้พูดเลย ขาใจอีกนิด ให้ดูมีมะม่วงหาวมะนาวโห นี่ไปเก็บเขากินไม่ได้ เพราะมีน้อย อีกบ้านหนึ่งดิตรงเนี้ยมีเยอะมาก บ้านที่มีชาปู แล้วก็มี เขาเรียก อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ที่ขมๆอ่ะ ทองพันช่างไงเนี่ย หนุ่มใหญ่ชอบอันนี้แบบผัดกินอร่อยมากเลยอันนี้ นี่กินกับเมี่ยงโคตรอร่อยเลย ส่วนที่นี่ไง ให้ดู เพียบเลย อุ้ยดกมาก ดกอะไรอย่างนี้ เอาสักลูก นะ ดกมาก ขอลูกนะลูกเดียวนะ กินทุกอย่าง อร่อย ปกติลุงใหญ่จะกินกระถิน กินกระถินตลอด อร่อย อ่ะมาไปดูดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆดูมิเตอร์ลุงใหญ่ มิเตอร์ไฟลุงใหญ่ หมุนยังเฉยช้า ไปทำงานด้วยกัน ไปยัง
ยังไม่เสร็จเลย
ไป ดูงานที่ร้านก่อนไป นี่จะไปไหน
ซื้อยาเลิกยา
แย่
เมื่อเช้าวิ่งไปแล้วต้องวิ่งกลับไม่ไหว
ไปดู ไปดูงานที่ร้านเดี๋ยววันนี้ว่างๆตอนไหนที่มันเบาอ่ะที่มันหายมาเรียกลุงนะเดี๋ยวพาไปดูที่ร้านดูก่อนแล้วค่อยมานอนคิดว่าเอาไม่เอา ตรงนี้ก็มี ใบกะเพรา ใบกะเพราหรือเปล่าวะเนี่ย กินดูดิ กินได้ ใบกะเพราก็มีพริก มีพริก พริกที่ไม่เคยมีแดงลุงใหญ่กินหมด เดี๋ยวพาไปดู มีทับทิม ใบกะเพรามันเผ็ดด้วย มีมะเขือพวง กินได้หมดอะ เขือพวงกินได้ หนามเว้ย ไม่จะกินไม่ได้ กินหมด ถ้ามีข้าวนะ ราดแกงอะไรก็ได้ สักกะมังคุณใหญ่ก็จะเดินกินไปเรื่อย นี่กินได้เนี่ย ลิ้นจี่ไหว้เจ้าไหว้มาหลายวันแล้วน่าเสียดาย กินได้ นี่ก็กินได้ เรียกใบ โหระพา ไม่จะกินไม่ได้ กินได้หมด ลิ้นจี่นี่กินได้ ลิ้นจี่ไหว้เจ้า ของไหว้เจ้าลุงใหญ่ชอบนะ จะไปไหว้ทำไม เจ้าไม่มี โอเคครับ กินลิ้นจี่มือไม่ถนัด กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เอาแค่นี้ครับ ใหญ่ถึงบ้านแล้ว เปิดบ้านเข้าบ้าน หารถมอเตอร์ไซค์ ขี่ไปเช็ค อย่าลืมกดติดตามครับ ขอบคุณมากครับ บ้านลุงใหญ่จริงๆด้วย